สบายดีพี่น้อง กำลังออกเดินทางกับเจอำรากากี
สวัสดีค่ะ โทษเด้อ บ่มีมือยกบาตรจ้ะ
<laughs> โดย นี่แหละพี่น้อง สภาพเส้นทางอัน เข้าไปในเมืองในเวียงในวังเนาะ
เส้นทางบ้านอำมาราเข้าไปเมืองปากซอง
กั้งคันห่มไปพี่น้อง ทุกข์ยากเด้ นางเจเพิ่นก็พาอยากมาเบิ่งเขาปั้นคันนา อยากไปส่งหมู่แหน่ จักอยากเฮ็ดอิหยังอีหยาก็อีตนนางอยู่ แต่ก็ได้รบกวนนางคือเก่า
บ่ได้ว่าไปเบิ่ง สิไปป้านพร้อม
เออ นางสิไปปั้นคันนาพร้อมพี่น้อง
ป้านคันมันก็คันรีดนะ ป้านไว้มันก็ดีเนาะ เพราะว่ามันสิได้เก็บน้ำไว้
เนี่ย ไผกับฝนมาแล้วก็ยากเวียกไผเวียกมัน อยู่บ้านเฮานี่ก็ คือยามแนวนี้ไผก็มีเวียกหลาย เพราะมันเข้าสู่ฤดูทำนาแล้ว
การเดินทางเข้าไปในเมืองก็ส่วนมากยามฝนก็จะบ่ค่อยไปไสพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางเฮามันก็บ่ค่อยอำนวยความสะดวกปานใดหั้นนะจ้ะ
นี่แหละ ขี้ตมมันก็เมินอีกนี่
ฝนตกมาจังซี่จะไปไสบ่ได้
ก็ยังไกลเติบเนาะ นี่ก็หาก็ฮอดบ้านนาดู ก็วิดจากบ้านนั้นของเจอำมาลามาแล้ว เบิ่งเส้นทางพี่น้อง สภาพเส้นทาง อ้อมข้างกะท่งนา แล้วก็มีเฮือนประชาชน นี่แหละทางบ้านนอก เพิ่นฮอดก็สิขี้ตมเต็มแหละ จักสิเต็มหรือจักสิแทกทางนี่ คอยลุ้นนำกันเด้อ โอ้ย
แถวนางให้ยังสองเล่มอยู่
เออ ใครอยู่แถวเฮายังหลายอยู่ พี่น้อง หาก็มาฮอดบ้านอุดมไซ คอยมา ฝนกับบ่อนแฮงบ่อนคอย ทางกับบ่อนมื่นบ่อนขี้ตม
อย่าให้นางได้อันยนต์เด้อ
เออ เจอำมาลาว่าอย่าให้นางมียนต์เด้อ มันสิบ่ยากหม่องจอดบ่ สิได้เฮ็ดเดิน
พี่น้องว่าบ่เข้าใจยนต์คือหยัง
เครื่องบินนะพี่น้อง นางว่าอย่าให้นางมีเครื่องบินส่วนโตเด้อ นางว่า แต่ผู้ข้านี่ห่วงเพิ่นว่า
บ่ได้พาดล่างอะนะ
เออ ตีนเพิ่นบ่อยากติดดินนะ เพิ่นสิบินเอาได้ เจอำมรากากี เจ้าแม่แมวโพงเถา <laughs> ก็ฝนตกก็ย้อนเจ้าบ่แม่นบ่ ทางเปื้อนนี่ก็ย้อนเจ้านี่ เดี๋ยวเบิ่งขี้ตมพี่น้อง เออ ผู้ข้าหากะซักมาเมื่อวานนี่ เต็มแล้ว ก็บ่เป็นหยัง เมือซักใหม่ เขาก็ตกกาดตกบุ้งละสองข้างทางกะ บรรยากาศก็ครึ้มฝนอยู่ ทีแรกว่าสิถ่าให้ฝนเซาอะ เอามันก็บัดเยกๆ ถ่าไปถ่ามามันก็บ่เซาจักเทื่อ ก็เลยพากันกั้งคันฮ่มมา
เที่ยงๆ ในเวลาตอนเที่ยงๆ พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ตอนเที่ยง
จะยากจะจนก็จะทน
เต็มที่ เอ้า คนละ
ก่อนจะจากบ้านมา
เพื่อนมันว่า
ให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ทำชวน ไปเป็นนักร้องให้เขารวม มัน
เจ็บในทรวงไม่หาย เอา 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 ค่อยๆ จ้ะ
จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะมีรถใหญ่
แม่น อีกเมื่อไหร่สิมีรถขี่ รถที่ปบขี้ตมได้นี่พี่น้อง นี่นะพี่น้อง ทางพบกันนะ
จ้า
เส้นนั้นมาแต่เมืองหนองบัวท่า เจอกัน มันเป็นสามแยก
ทางที่เธอจะให้ฉันไปตรงนี้นะ
ทางเก่าตะกี้พากันเที่ยวนี่ ขี่รถไถได้ลงหิวนี่ ทางเส้นนี้เขาตัดใหม่พี่น้อง ตัดใหม่ก็
ขนาดฝนตกห่าเดียวเลยนี่พี่น้อง ถ้ายามนาแห้งไปบ่ได้เด้อเฮ้ย ยามนายามดำนาแบบฝนตกซุมื้อซุมื้อเด้
มา 2 ปีก่อนนี่จนว่าได้ลงย่าง แจมาลามาหับคือเก่าพี่น้อง 2 ปีก่อน อัน
บ่แม่นว่าเซา หลายเทื่อแล้ว หลายปีแล้วที่เดินทางมารับนะจ้า
เออ บ่ทางตัวเฮาตัวนี้นะ ตอนนั้นก็ขี้ตมนั่นนี่แหละ
แม่น
ขี้ตมกว่านี้ตอนนั้นนะ เบิ่งพี่น้อง สงสัยอยากลงไปนอนเกือกกันนี่ เอาก้ามาดำนี่ได้เลยนี่ กว่าคุ้มดาวอังคารได้นี่นะ โอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มนา รถใหญ่ก็สิแซงมาแล้ว เขาจะมาเหยียบขี้ตมเต็มหน้าพวกเฮาบ่เฮ้ย สิแซงก็ค่อยๆ หน่อยเด้อจ้า รถใหญ่มาแล้วพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย อย่าเหยียบขี้ตมใส่ข้าน้อยเด้อ
อย่าเหยียบขี้ตมใส่ข้าน้อยเด้อ อีตนเด้อ
อีตนข้าน้อยบ่มีรถใหญ่คือหมู่
เขาก็หลีกเว้นไกลให้อยู่พี่น้อง เขาก็บ่ได้เหยียบขี้ตมใส่ เขาก็มีน้ำใจอยู่ อีตนคนทุกข์คนยากอยู่ ก็ถือว่าสองคนนี้โอ้ยมาแตะบ้านใดเด้เขาเป็นตาอีตน กระเป๋าเครื่องก็บักใหญ่ๆ เต็มทั้งหน้าเต็มทั้งหลัง เบิ่งพี่น้องคุ้มคุ้ม มื้อนี้รีวิวเส้นทางอันเดินทางมาในเมืองในเวียงในวังของแจมรากากีเด้อ ใครคิดจากมาหาเพิ่นก็คิดใหม่เด้อที่ว่าโอ้ยอยากไปเที่ยวบ้านอำมาลาแบบมาเห็นทางเพิ่นสิว่าปบเลยเพราะว่า เนาะเฮ้ย
ไล่เลิศไล่เลิศอ่ะ
เออมันบ่ได้มาง่ายเด้อปานใดเด้อพี่น้องคันใจบ่ฮอดใจบ่ถึงนะ
คันบ่ใจเนาะ
เออคันบ่ใจแล้วก็บ่เป็นหยัง
เลย
คันใจก็เบิ่งทางนี่ก่อนเด้อตัดสินใจดีๆซะก่อน
เนาะ แม่น
คิดแล้วคิดอีกคิดจัก3
ถ้า
มื้ออยากมาเที่ยวทางเส้นนี้
เนาะ พี่น้องไผหรือว่าไผอยากยังอยากมาหากันเนาะคิดซะว่าใน
เออ
อัน กันละครั้งหนึ่งใน30 ปีที่แล้วก็แล้วกันเนาะคิดว่ามาหานางก็คิดว่าย้อนอดีตไปได้เดินได้เที่ยวทางอัน
ทางดิน
ดินแดงเนาะ
ทางขี่ตม
แม่น ใครอยากย้อนยุคกับมาหานางได้แล้วจ้า
อยากย้อนยุคอยากดูวันภาพเก่าๆวันเก่าๆมัน อยู่นี่ยังมีคือเก่าพี่น้องมีให้เบิ่งให้ชม ทงไร่ทงนางัวควายยังมีให้เห็น น้องขี้ตมนี่ก็ยังมี นี่ล่ะพี่น้องคนเขาเจ้าก็จนขี้ถึงอยู่คันนานี่ก็เขาพบขี้ตม
เออ
โพดโพเลยเนาะเฮ้ย
ไปทางไหนทางไหน
ไปตามห้อยเขานี่แหละ จนบ่หูทางสิไปพี่น้องเอ้ย อีตนเจ้เพิ่น
บ่ได้ไปเบิ่งไปแย่งเลย
เหยียบขี้ตมใส่เต็มเลยพี่น้อง รถใหญ่ก็บ่ได้ผ่อนบ่ได้อีตน เฮาเลยเนาะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย
อ๋อ ยังที่เฮีย
ม่วงก็จะสิโพ่งออกจากกระตา
สุดเส้นทางพี่น้องแต่ออกจากบ้านจนฮอดปากซองจุด
บ่มีหม่องใดบ่มีคุม มาถูกแท้เจมาลานถึกเลข500 ล้านสิมาเฮ็ดทางเส้นนี้คอนกรีต สิฮอดแล้วพี่น้องอีก100 เมตรก็ฮอดทางยางแล้วนี่เห็นทางหน้าแล้วสิขึ้นสวรรค์แล้ว พี่น้องฮอดทางยางแล้ว บ่อนลัดรถโดยสาร
รถนาง
สภาพเบิกตีน <laughs> สภาพตีน
นี่แหละจ้าหม่องล้อรถขึ้นสะหวันนะเขตพี่น้อง
มีแต่ผู้ขา
หม่องล้อรถขึ้นสะหวันนะเขตกันนี่แหละในทุ่มนี่แหละ พวกนางจะขึ้นสะหวันนะเขตพวกนางก็จะมารอรถอยู่หม่องนี้พี่น้อง
ละ ถ่ายอยู่ตูบทุกคนนี่แหละมันมีตูบให้ถ่า จักรถสิมาจักโมงเนาะ ก็สิถ่าอยู่นี่แหละ ให้เจ้เพิ่นเมือก่อน เพราะว่าฟ้าวเมือปั่นคันนาวะ คนงานกับคนรับจ้างปั่นคันนาก็ถ่าเบิกเงินแต่เมื่อวานนี่แม่นบ่
นี่ฉันจะไปเบิ่งเขาอยู่
เพิ่นให้คนนั้นปั่นคันนาให้ก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งเทื่อว่าสิเรียบร้อยดีหรือบ่
แต่ละเมือปะพี่น้องกันเด้อจ้า
โดยพี่น้อง
อีกนานๆ ค่อยพ้อกันอีก มีโอกาสเนาะ
มีโอกาสจั่งสิลงมาหา จั่งสิมารวมตัวกันให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
โชคดี
ขอบใจหลายๆ เด้อ คนมาส่งให้ร่ำให้รวยเด้อ พี่น้องกำลังเดินทางใกล้สิฮอดหลัก 35 เนาะ ตอนนี้กำลังสิเข้าหลัก 35 ใกล้ๆ แน่แล้ว ยังอีก 35 หลักก็จะฮอดอันตัวเมืองสะหวันนะเขต ผู้โดยสารก็ยังบ่ค่อยหลายดอก เพราะว่าโควิด ช่วงนี้มันโควิดแน่ คนก็ยังบ่ทันจะไปไสมาไส รถโดยสารก็แล่นดำละสองสามคันต่อมื้อ ใคแต่ยังมี ใคแต่มาทันเที่ยวที่เพิ่นแล่น อันนี้ก็เกือบควักบ่ทัน เบิ่งสองข้างทางเนาะ ก็ยังเป็นป่าเป็นหยังอยู่ ยังบ่ทันได้มีตึกใหญ่ดอก ตามสองข้างทางก็มีบ้านเฮือนประชาชน ห้างฮ้านหยังนี่แหละ พี่น้อง เจ๊อำมาลาน่ะลืมโทรศัพท์อีกแล้ว ฝากนำผู้ข้าตอนขึ้นรถจักรมาให้ใส่ถุงให้แน่ว่า เพราะว่านางมักใส่ถุงหลังแล้วมักเหี่ย เมื่อก่อนน่ะก็เหี่ย ได้โง่มาหา แล้วก็ใครแต่เห็นคืน ผู้ข้าก็ลืม พอมาฮอดเพิ่นก็ฟ้าวเมือ ผู้ข้าก็รถโดยสารมาก็ฟ้าวขึ้น เพราะว่าเสียงโทรศัพท์ดัง เอ้า โทรศัพท์ไผในถุงตัวเองวะ มาเบิ่งบัดแม่นโทรศัพท์นางเจ๊อำมาลาเพิ่น เพิ่นก็สิได้เคิกใส่มื้อสองมื้อพู้นแหละ เพื่อสิได้ฝากกลับคืนไปให้นางทางโดยสาร ถ้าติดต่อนางบ่ได้ก็แม่นโทรศัพท์นำอยู่นำผู้ข้าเด้อ อันนี้คืออยู่ในเขตของหลัก 35 เนาะ มันก็จะเป็นอันพัฒนาขึ้นแหน่น้อยหนึ่ง ก็จะเป็นตัวเมืองน้อยๆ เป็นจุดพักรถจุดหยัง ก็จะมีขายปิ้งไก่ ขายของกิน เพราะในนี้มันจะมีอันแยกแวกไปเมืองจำพรเนาะ ไปแก่งกอกนั่น อยู่หลัก 35 นี่ แล้วก็มันก็จะมีแยกตัดลัดไปใส่เซโน ใครที่บ่อยากเข้าไปตัวเมืองสะหวัน อยากไวเนาะ มันจะมีทางลัดไปเซโน แล้วก็ขึ้นเวียงจันทน์เลย แล้วก็แยกไปอัน จากเซโนก็ไปอันด่านสากลแดนสวรรค์เนาะ ออกไปเวียดนามเลย มันมีเส้นทางเลข 9 มันจะเป็นเส้นแลวเศรษฐกิจเนาะ นี่เพิ่นจะแวะพักรถหน่อยหนึ่ง อยู่ในตลาดหลัก 35 จะมีขายปิ้งไก่ ขายของอยู่ของกิน ปิ้งไก่เป็นโตเนาะพี่น้อง ปิ้งไก่ ไก่ใหญ่พี่น้อง คนขายก็ยังบ่หลายดอก แต่เก่านี่ปิ้งไก่จนสิทั่งตา เพราะว่ายังบ่มีคนเดินทางหลาย มีคนขายอยู่หน่อยหนึ่ง
สี่ป่ะ เฮ้ย วันที่ 4
แวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม ปตท. เนาะ ปตท. หลัก 35 จะมีอเมซอน มีຮ້ານກາເຟ มีຮ້ານขายเครื่องย่อยเนาะ ไว้บริการ ก็จะเดินทางต่อพี่น้อง ออกจากหลัก 35 ก้าวเข้าสู่ตัวเมืองสะหวันนะเขต อีกจักหน่อยก็ฮอดแล้วเด้อ แต่ว่าสภาพผู้ข้านี่จะแม่นว่าคือมาแต่บ้านนอกคักแน่พี่น้อง ขออนุญาตให้เบิ่งเด้อ เกิบเต็มแต่ขี้ตม ใผเห็นก็ฮู้เลยว่ามาแต่บ้านนอก ใกล้สิเข้าตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้วพี่น้อง ข้างทางก็ยังเป็นทุ่งนาคือเก่า เพราะว่าส่วนหลายประชาชนแถวนี้เฮ็ดนาคือกัน ถึงสิอยู่ในเมืองเขาเจ้าก็มีไฮ่มีนา อ้อมข้างตัวเมืองสะหวันนะเขตก็จะเป็นทุ่งนาหลาย จะเริ่มเห็นมีรถมีหยังสวนทางหลาย เบิ่งกันไปยาวๆ เด้อพี่น้อง ใกล้สิฮอดตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้ว อยากให้เห็นวิวเห็นหยังนำกัน ทุ่งนาพี่น้อง น้ำเต็มนา ทุ่งนาก่อนสิเข้าเมืองสะหวันนะเขตเนาะ
เอารถลง
เข้าตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้วเด้อพี่น้อง บรรยากาศในเมืองในเวียงในวังมันก็จะต่างกันแน่กับอยู่บ้านนอกเนาะ บ่มีขี้ตมเด้อ บรรยากาศ เส้นทางมันก็ อันนี้เขาเอิ้นเส้น R1 เนาะ เส้นຮອບຕົວເມືອງ ອ້ອມຕົວເມືອງສະຫວັນນະເຂດ ມັນຈະເປັນສອງເລນເນາະ ແຕ່ຕົວຈິງກໍເປັນສີ່ເລນຫັ້ນແຫຼະ. ມັນຈະມີເລນເກາະກາງ ການສັນຈອນທາງນອກມັນກໍຈະສະດວກສະບາຍແດ່ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ເພິ່ນເຮັດນຳຫຼັງ ມັນຈະກວ້າງຂຶ້ນ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດເຮືອນເອື້ອຍຂອງຜູ້ຂ້າແລ້ວ. ເພິ່ນຈະແວ່ສົ່ງຜູ້ໂດຍສານຢູ່ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດຫຍັງກໍເອີ້ນນີ້?
ຕະຫຼາດສາມັກຄີໄຊ.
ແມ່ນ ຕະຫຼາດສາມັກຄີໄຊ. ຕະຫຼາດຕົວນີ້ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຕະຫຼາດແລງເນາະ ຍາມມື້ແລງ ຊາວເມືອງສະຫວັນນະເຂດນີ້ຈະມາຊື້ອັນຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ. ຕະຫຼາດນີ້ມັນເປັນທັງຕະຫຼາດສົດ ແລະ ຕະຫຼາດອັນຂາຍເສື້ອຜ້ານຳກໍມີຄືກັນ. ມັນຈະດ້ານອ້ອມຮອບນີ້ຈະເປັນຕະຫຼາດສົດພີ່ນ້ອງ.
ຈອດ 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 ຈອດ.
ດຽວຈະວິວໃຫ້ເບິ່ງ. ໂດຍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງຄ່າວໆສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ລົງໄປຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ກໍຈະມີສັນຍະລັກເນາະ ກະບອງ ສັນຍະລັກຂອງຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະ. ເມື່ອກ່ອນແຕ່ບໍ່ທັນມີໄຟຟ້າ ເພິ່ນກໍຈະໃສ່ກະບອງ ເພິ່ນເລີຍເຮັດວົງວຽນ ເພິ່ນເລີຍເຮັດກະບອງໃຫຍ່ເນາະ ເພື່ອເປັນໃຫ້ຄົນລຸ້ນຫຼັງໄດ້ຮູ້ວ່າກະບອງກະເປັນອີກມູນເຊື້ອໜຶ່ງຂອງຄົນລາວເຮົາເນາະ ໃຊ້ໃນການດຳລົງຊີວິດຜ່ານມານະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເຂດໂພນສະຫວັນເນາະ ເຂດບ້ານໂພນສະຫວັນ. ມັນກະຕຶກກະຍັງບໍ່ມີຕຶກໃຫຍ່ເທົ່າໃດດອກພີ່ນ້ອງ ຕົວເມືອງສະຫວັນມັນກະ ມັນຫ່າງໆກັນນະ ມັນປະສົມປົນກັນ ຕຶກໃຫຍ່ ເຮືອນທຳມະດາ ສ່ວນຫຼາຍກະຍັງພັດທະນາ ກະຍັງບໍ່ພັດທະນາເທົ່າໃດດອກ. ດ້ານນີ້ເນາະ ດ້ານຂວາມືນີ້ ສີຂຽວໆນີ້ຈະເປັນຄ້າຍກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ດ້ານນີ້ຈະເປັນອັນບໍລິສັດນ້ຳປະປາເນາະ ອ່າງນ້ຳປະປາ. ຊິລາຍຕາໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ່າຍຢູ່ໃນລົດ ລົດແລ່ນຢູ່ ພາບອາດຈະບໍ່ນິ່ງ ຫຼືບໍ່ຊັດເຈນປານໃດ ກໍຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ. ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເນາະ. ເຂດນີ້ແມ່ນເຂດອັນໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ข้างนี้จะเป็นโฮงเฮียนการช่างเนาะ โฮงเฮียนเทคนิค โฮงเฮียนวิชาชีพ สะหวันนะเขต ด้านนี้แม่นโฮงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง นี่จะแม่นโฮงหมอแขวงสะหวันนะเขต เป็นโฮงหมอใหญ่ในแขวงสะหวันนะเขตเลย คือตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง โดยเบิ่งคร่าวๆ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดเฮือนของผู้ข้าแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง พี่น้อง ฮอดเฮือนแล้ว เป็นฮ้านขายเครื่องของเอื้อยผู้ข้าเนาะ ฮอดแล้วเด้อ เจ๊อำมาลาฝากหมากม่วงมาให้ FC ก็ฮอดเรียบร้อย
ขอบใจ
นี่แหละ FC เพิ่น สองคนนี่แหละ FC เพิ่น นางมาส่ง นางเอาโทรศัพท์ใส่ถุงข่อยแล้วลืมโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้อยู่พี้โทรศัพท์นาง <laughs> คักแน่พี่น้องเอ้ย โดยฮอดเฮือนฮอดซานละ ขอบมกขอบใจเด้อติดตาม สิไปอาบน้ำเมี้ยนเครื่อง ซักเครื่องซักของก่อน ขี้ตมเต็มแล้ว นี่แหละฮ้านขายเครื่องของเอื้อยผู้ข้าเนาะ มื้อหน้าสิเว้าให้ฟังเด้อ เกี่ยวกับเอื้อย เกี่ยวกับฮ้านขายเครื่องและรายละเอียด แล้วก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน ขอขอบใจหลายๆ สบายดี